สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปส่อง 10 อันดับ มหาเศรษฐีไทยประจำปี 2025 ใครติดอันดับที่เท่าไหร่ รวยขนาดไหน รวยจากธุรกิจอะไรกันบ้าง หน้าตาคนรวยเป็นยังไง มาดูกันครับ จากการสำรวจของ ForbesThailand ได้จัดอันดับบุคคลแห่งปีที่รวยที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับของมหาเศรษฐีไทยที่มั่งคั่งที่สุด ประจำปี 2025 ได้แก่ อันดับ 1 เฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1.44 ล้านล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม จากการเป็นเจ้าของร่วม Red Bull หรือที่รู้จักกันในนามของกระทิงแดง เครื่องดื่มชูกำลัง อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งขายได้มากกว่า 13,000 ล้านกระป๋องทั่วโลกในปี 2024
อันดับ 2 พี่น้องเจียรวนนท์มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1.16 ล้านล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม สามพี่น้องตระกูลเจียรวนนท์และครอบครัวของมนตรีเจียรวนนท์ผู้ร่วงลับ ยังคงสืบทอดความมั่งคั่งจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP Group หนึ่งในผู้ผลิตอาหารสัตว์และปศุสัตว์รายใหญ่ที่สุดของโลก
อันดับ 3 สรัตน์ รัตนาวดี มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 3.90 แสนล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจพลังงาน สรัตน์ รัตนาวดี ดำรงตำแหน่ง CEO ของ Gulf Development หนึ่งในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุดของไทย ที่มีการลงทุนหลากหลาย ตั้งแต่พลังงาน โทรคมนาคม ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล หรือที่เรารู้จักกันก็คือ Gulf นั่นเอง
อันดับ 4 เจริญสิริวัฒนภักดีและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 3.41 แสนล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม จากอดีตลูกพ่อค้าริมถนนในกรุงเทพ ปัจจุบัน เจริญสิริวัฒนภักดี บริหารบริษัทไทยเบฟเวอเรจ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย โดยมีรายได้หลักมาจากเบียร์ช้าง และสินทรัพย์ขนาดใหญ่อื่น ๆ ได้แก่ Fraser and Neave ยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องดื่มและอสังหาริมทรัพย์ของสิงคโปร์
อันดับ 5 ครอบครัวจิราธิวัฒน์มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 2.79 แสนล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม ศูนย์การค้า ตระกูลจิราธิวัฒน์ที่ขับเคลื่อนอาณาจักรเซ็นทรัลกรุ๊ปถือเป็นผู้พัฒนาศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในแง่ของพื้นที่ให้เช่าสุทธิ ในปี 2564 ครอบครัวได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เซ็นทรัลรีเทลซึ่งเป็นธุรกิจค้าปลีกส่วนตัว
อันดับ 6 ครอบครัวชัยวัน มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1.36 แสนล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจการเงินและการลงทุน ครอบครัวชัยวัน ประกอบด้วยทายาทของวานิชชัยวัน ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของไทยประกันชีวิต บริษัทประกันชีวิตรายใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทย ตามรายได้จากเบี้ยประกันภัยรวม ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเดือนมิถุนายน 2025 ด้วยวัย 93 ปี
อันดับ 7 อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา และครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1.14 แสนล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจแฟชั่นและค้าปลีก อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา บุตรชายของวิชัย ศรีวัฒนประภา ผู้ก่อตั้ง King Power ผู้ประกอบการร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินชั้นนำของประเทศไทย อัยวัฒน์หรือที่รู้จักกันดีในนามท็อป เป็นประธานบริหารของ King Power และแบ่งปันทรัพย์สินกับเอมออนมารดาของเขา ซึ่งเป็นประธานอาวุโสของบริษัท และพี่น้องอีก 3 คน
อันดับ 8 ปราเสริฐปราสาททองโอสถ มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1.10 ล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจเฮลท์แคร์ ปราเสริฐปราสาททองโอสถ อดีตสัญญเพศผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน หรือ BDMS ขึ้นในปี 1972 ซึ่งได้เติบโตมาเป็นผู้บริการโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในไทย
อันดับ 9 เสถียร เสถียรธรรม มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 8.44 หมื่นล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เสถียร เสถียรธรรม หรือชื่อเดิมคือ เสถียรเศรษฐสิทธิ์ คือรองประธานกรรมการแห่งคาราบาวกรุ๊ป ผู้ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังยอดนิยมในไทยอย่างคาราบาวแดง และธุรกิจค้าปลีก CJ Express โดยเขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทขึ้นในปี 2002 ร่วมกับแอดคาราบาว นักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดัง ก่อนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี 2014
อันดับ 10 พรเทพ พรประภาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 7.14 หมื่นล้านบาท แหล่งความมั่งคั่งคือ ธุรกิจยานยนต์ พรเทพ พรประภา ประธานกรรมการกลุ่มสยามกลการ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์นิสสันในไทย นอกจากนี้เขายังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการธนาคารกรุงเทพ ซึ่งอยู่ภายใต้ตระกูลโสภณพนิช โดยก่อนหน้านี้เขามีที่นั่งในบอร์ดบริหารมาตลอด 16 ปี นี่ก็คือ 10 มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไทย ซึ่งสำรวจโดย ForbesThailand สำรวจมาให้รับทราบกันครับ